เอาคุณแม่ก็ต้องสาวค่ะ
มันอาจจะยังแบบ ไม่ลงตัวเท่าไหร่ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ
เอาสองขวดตรงนี้ได้เลย มีกี่ฝา เจ็ดฝาส่งได้เลยจ้าสามารถซื้อเพิ่มได้นะขวดละสิบบาทซื้อดื่มเติมความสดชื่นนะคะซื้ออย่างไรห้าสิบดื่มให้ชื่นใจก่อนมีแบบเย็นๆด้วยขวดละสิบบาทเท่านั้นแถมไฟร้อยห้าสิบยังสามารถส่งรถทองได้ด้วย ผู้ใดอยากมีให้เป็นนะฮะเดี๋ยวมาซื้อเอ็มร้อยห้าสิบนะคะ
อันนี้คือใช้มา
ขวดละสิบบาทเองเอาต้องกล้องได้แม่
สดๆใหม่ๆเลยนะทุกคนดูดิ ดูผม อันนี้คือหนักมากนะ
มาเป็นนะฮะน้ำเอ็มร้อยห้าสิบค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นนะกำบักใหญ่นะนี่ บอสแก ทำให้ฉันหนักหัวมากตอนนี้ บอสอาร์ตไม่อยู่เหงาเลยคันนี้เหงามาก เหงาจริงค่ะทุกคน แชร์ไปให้บอสอาร์ตได้รับรู้ว่าหนูเหงา
ค่ะซื้อเพิ่มได้นะคุณแม่ ขวดละสิบบาท
ยังไม่ออกจากบ้านเลยเพราะว่า
มือเอ็มร้อยห้าสิบถึงเมืองมาละ
มือมือวานนี่มือเสานี่ก็สิได้แห่กฐิน ก็สิได้แห่กฐินไปไปวัดนะคะกะ กับแบบกระสวยแล้วอ่ะซื้อสิเฮ็ดหยังแล้วมันเฮี้ยนงานเจ้าของเนาะ
ขนฝามาลงห้องกันได้นะคะบัตรรางวัลเอ็มร้อยห้าสิบมือ
กว่าจะเก็บอะไรเสร็จนู่นนี่นั่นทุกคนก็รู้ว่าถ้า
ของเขานะคะก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาของเขาค่ะ
ถ้ามีบุญก็คือ เจ้าภาพก็คืออยากแน่นอนอ่ะ
ที่นะคะจะเป็นเอ็มร้อยห้าสิบจ้ะ
คือไม่มีเวลาได้นอนได้พักผ่อนต้องรับแขกต้อง
ได้มา นะคะให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน ได้เป็นผู้โชคดีค่ะในการส่งฝาเอ็มร้อยห้าสิบลูกพ่อกันอีกนะคะให้ใครดีๆแบบนี้นะคะเพื่อจะเดินทางมา
ทำกับข้าวโอ้ต้องทุกอย่างอ่ะทุกคน หนูเข้าใจอยู่เพราะว่า หนูก็เคยไปช่วยแม่เหมือนกัน เฮ็ดบุญปีวังหันเนาะถึงหนูจะแบบมาลำแต่ว่าหนูก็รับรู้ได้ถึง
ถึงเดือนที่สามแล้วนะคะของการชิงเหรียญทองภาคนี้นะคะสำหรับเอ็มร้อยห้าสิบของเขานะคะเขาก็ไปแจกมาเป็นบอกแล้วสำหรับจังหวัดร้อยเอ็ด
ถึงความแบบ อีลุงตุงนั่งถึงความเป็นเจ้าภาพอะ เราเป็นเจ้าบ้านอะเราก็ต้องดูแลแขกที่มางาน
ก็จะเป็นอำเภอธวัชบุรีเพื่อเขาหลวงนะคะเขาก็ไปแจกมาแล้วอำเภอเกษตรวิสัยก็ไปแจกมาแล้วเรียบร้อยนะคะเมื่อมีโอกาสนี้โชคดีของพ่อแม่พี่น้อง
หนูเข้าใจเลย
โพสต์ใต้อีกรอบนึงค่ะที่ในอำเภอเมืองเอ็มร้อยห้าสิบค่ะในมาแจกทองนะคะในมาบอกโอกาสดีๆให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
แล้วก่อนจะได้นอนทุกคนวันนั้นแม่หนูแบบ เขาเรียกอะไรอันนี้เป็นตัวอย่างเคสตัวอย่างแบบ พ่อเป็นเจ้าภาพเนาะ ซื้อสีได้นอนซื้อสีได้รับได้นอน
ได้ร่วมส่งเอ็มร้อย
หาลังเทียแบบเข้าเจ้ามา
ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบลงทองกันในค่ำคืนนี้นะคะมาลุ้นไปพร้อมๆกันเด้อผู้ใดที่เป็นผู้โชคดี
เจ้าภาพเป็นมาคำมันสิ เฮาก็ตื่นมากลางดึกก็มีเพิ่นเอาซองมาให้เฮาก็ต้องออกมารับแขกออกมาหาแนวเขา
ได้ใส่โทร นะคะมูลค่า ห้าพันบาทถึงค่ำคืนนี้นะคะ
กับเขากับน้ำ สู่เพิ่นกิน
กติกาง่ายๆของการรับรางวัลค่ะลูกค้าตรงนี้บัตรประชาชนเด้อหรือกับที่โทรศัพท์เอาไว้แอดไลน์ส่งของผู้โชคดีนะคะคุณพี่สวัสดีค่ะรับขวดคะผู้หาขวดได้นะ
ประเพณีของคนอีสาน ประมาณนี้แหละค่ะ เหนื่อยแน่ๆเป็นเจ้าภาพอ่ะใช่ค่ะ เหนื่อยมากๆใช้ดีทุกอย่าง ยังไม่หมดเลยลูกอ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหมดแล้วสั่งใหม่ก็ได้ค่ะยัง
ไทยแล้วว่าเสียยืด จากคุณสองคุณสอง
ยังมีจำหน่ายให้กับทุกๆท่านเรื่อยๆนะคะเพราะว่า
หาขวดหาขวด ขวดละสิบ
อ้ายแล้วสต็อกของไว้หลาย
ห้าขวดแจกมาเลย
แกผลิตแต่ละครั้งก็คือแบบว่า เอาเอาไว้คุ้มอะ
มาจะเพิ่มมือหรือมาเบิ่งว่าล่าจะเพิ่ม
ผลิตออกมาจำหน่ายให้ทุกๆคนได้ใช้กันเนาะ
ว่าหลายอยู่บอก
อีกสักหน่อยอีกสักประมาณ
เดี๋ยวเปิดฝาให้นะคะคุณพี่เปิดกดเลยเนาะขวดเนาะ
คืดว่าเด้หนูคืดว่าอีกประมาณสักเดือนสองเดือน
อ่ะ
น่าจะ
อ่ะใครจะจับรางวัลจับ
ตัวครีมนวดน่าจะได้แล้วทรีทเมนต์อะ
จับรางวัลได้เลยค่ะหนึ่งใบค่ะ
คิดว่าคิดว่าคิดว่าซื้อเด้คิดว่าซื้อเด้
หนึ่งใบค่ะอันนี้จากรุ่นของพรีเมียมจากเอ็มร้อยห้าสิบนะคะรางวัลเสื้อเอ็มร้อยห้าสิบขอเสียงมาก่อนหมูเลย
น่าจะได้แล้วอ่ะ วันนี้หนาวอีกแล้ว วันนี้หนาวอีกแล้ว ตอนกลางวันร้อนมากแล้วตอนเย็นก็หนาวมาก
ขอเอียเสือไม่เอกเสือ รับไปเล
แล้วหนูก็ไม่สบาย
ย
ใช่ค่ะงานกฐินเจ้าภาพต้องดูแลแขกในงานจ้า
โทรศัพท์รอที่หน้าคิวได้เลยนะ เขียนสองรายชื่อเลยเดี๋ยวฝากับขวดจะตามมาที่
พี่ก็เพิ่งกลับจากงานกฐินที่บ้านนะเห็นไหมใช่ไหมคะทุกคน
คุณแม่สวัสดีค่ะนี่คือกิจกรรมดีจากคาราวานเอ็มร้อยห้าสิบ
มัน มันมันยากอยู่เดการที่เขาสิมีบุญแต่ละมือเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
มอบโชคนะคะ ซื้อเอ็มร้อยห้าสิบเป็นขวด ขวดก็ได้
ยิ่งแบบเนี่ยยิ่งมีหมอลำยิ่งมีแบบมหรสพยิ่งมี
ล็อกคอ คุณบอลมีชัยจับรางวัลบนเวที
ยิ่งมีงานใหญ่ๆอย่างเสียที่จ้างหมอลำมาจ้างจ้างจ้างเขาเอิ่นจ้าง
คุณหมายเลขห้าพันขอบคุณครับคุณแจกให้เลย
แนวมางานเนาะสมมุติแล้วแต่คนเด้แล้วแต่เพิ่นสิสะดวกใจให้ละคนก็จ้างหมอลำซิ่ง
ไม่ได้ฝากนะคะเรียนเชิญด้านหน้า
เล่นสามชั่วโมงเขาต้องบ่ต้องเบิ่งเขาก็บ่ต้อง
ห้าสิบเลย กิจกรรมดีกิจกรรมม่วนๆแบบนี้นะคะพวกเขาเกิดมา
เพิ่นหยังบ่ต้องดูแลอีหยังเพิ่นหลายสินะเพราะว่าแค่สามชั่วโมง เพิ่นก็ปึ๊บปั๊บเล่นแล้วเพิ่นก็ไปจังซี่นะแต่ว่าถ้าเป็นหมอลำแจ้งเด้
พูดแจกของรางวัล ดีๆกับชาวบ้านหาประเทศที่มาเป็นคอลัมน์ของท่านนี้นะ
แล้วอีกอย่างเราต้องรอมาจ่ายตังค่าหมอลำเพราะฉะนั้นเขาดูแลหลายทางดูแลแขกดูแล
เสือเท่ๆแบบนี้มาเลยรอบต่อไปเห็นแจกเสือได้บัตรผู้ใดซื้อห้าขวดเท่านั้นนะคะ มาเด้อมาเด้อแจกเสือได้บัตรที่นี่จ้าห้าขวดห้าขวดเท่านั้น
คนดูแล ดูแลทีมงานที่เราจ้างเขามาด้วยอย่างเงี้ย
เราเป็นผู้โชคดีได้เสื้อบอลหรือสุด